ภาพยนตร์สยองขวัญไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิงที่ทำให้เราตกใจในเวลากลางคืนเท่านั้น แต่ยังสามารถกลายเป็นเครื่องมือการสอนที่สร้างสรรค์และน่าสนใจในห้องเรียนได้อีกด้วย ลองนึกภาพดูสิหากนักเรียนสามารถเรียนภาษาอังกฤษผ่านเกมผีที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความลึกลับเรื่องราวนี้จะทำให้คุณอยากรู้เพิ่มเติมทันทีหรือเปล่า ในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดนีงาตะประเทศญี่ปุ่นคุณครูชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งได้คิดค้นวิธีการเรียนภาษาที่ไม่ธรรมดาโดยใช้เกมสยองขวัญชื่อดังอย่าง P.T. ซึ่งเป็นเดโมที่สร้างชื่อเสียงให้กับแฟรนไชส์ Silent Hill จากการพัฒนาของ Hideo Kojima ตั้งแต่ปี 2014 เพื่อให้การเรียนภาษาอังกฤษกลายเป็นประสบการณ์ที่นักเรียนจะไม่ลืมและยังช่วยให้พวกเขารู้สึกตื่นตัวและมีสมาธิอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะเป็นเกมที่เต็มไปด้วยบรรยากาศน่ากลัวแต่ก็ถูกนำมาใช้เพื่อจุดมุ่งหมายทางการศึกษาโดยเฉพาะในการส่งเสริมทักษะการพูดและการตอบคำถาม มาเป็นภาษาอังกฤษ Play video https://youtube.com/watch?v=i_rec 7 ใบ จากข้อมูลในเว็บบล็อกของโรงเรียน https://sunan-ss-edu.note.jp/n/n831cfb652bdc ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2025 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ได้เข้าร่วมกิจกรรมพิเศษเพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษโดยเล่นเกม P.T. Playable Teaser ร่วมกันทั้งชั้นเรียนคุณครูจะคอยหยุดเกมเป็นช่วงๆเพื่อถามความเห็นของนักเรียนว่าตัวละครควรทำอะไรต่อไปเช่นเดินสำรวจรอบห้อง Walk around the room เดินต่อไปตามโถงทางเดิน Take a stroll หรือรับโทรศัพท์ Answer the phone จากนั้นนักเรียนต้องพูดหรือตอบคำถามออกมาเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้เกมดำเนินต่อไปจนจบกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนสัมผัสกับความตกใจจากเหตุการณ์ต่างๆในเกมเช่นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัดที่ทำให้หัวใจเต้นแรง และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปแต่การใช้เกมสยองขวัญอย่างนี้ไม่ได้เป็นแค่การเพิ่มความสนุกเท่านั้น มันยังช่วยในการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ jump scare หรือฉากที่ทำให้เราตกใจกะทันหันซึ่งนักเรียนไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรอาจเป็นกระบวนการที่ช่วยให้สมองจดจำคำศัพท์และประโยคได้ดียิ่งขึ้น เพราะเมื่อสมองได้รับความตื่นตัวจากความกลัวและความตื่นเต้นมันจะปล่อยฮอร์โมนอย่างอะดรีนาลีนออกมาซึ่งช่วยให้การเก็บข้อมูลในความทรงจำทำงานได้ดีขึ้นยกตัวอย่างเช่นในชีวิตประจำวันหากคุณเคยตกไอ จะจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งคุณมักจะจดจำรายละเอียดของเหตุการณ์นั้นได้ชัดเจนกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นปกติการนำหลักการนี้มาใช้ในห้องเรียนจึงเป็นวิธีที่สร้างสรรค์เพื่อให้นักเรียนเข้าใจและจำภาษาอังกฤษได้อย่างลึกซึ้งแม้ว่าจะเป็นแนวคิดที่ไม่ธรรมดาแต่ก็ช่วยให้การเรียนไม่น่าเบื่อและเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจพบว่าการเรียนภาษาด้วยวิธีปกติค่อนข้างซ้ำซาก แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มมีเรื่องโต้เถียงการใช้เกมสยองขวัญในชั้นเรียนอาจไม่เหมาะสำหรับทุกคนบางคนอาจโต้แย้งว่ามันอาจทำให้เด็กอายุน้อยเกิดความกลัวหรือแม้แต่ทำให้เกิดปัญหาทางจิตใจได้ยกตัวอย่างเช่นหากนักเรียนบางคนมีประสบการณ์ไม่ดีกับเกมสยองขวัญมาก่อนพวกเขาอาจรู้สึกเครียดแทนที่จะสนุกกับการเรียนการตัดสินใจใช้เกมแบบนี้จึงต้องพิจารณาถึงอายุและความทนทานทางจิตใจของนักเรียนอย่างรอบคอบคุณคิดอย่างไร การนำเอาประสบการณ์ที่น่ากลัวมาใช้ในการศึกษาเป็นความคิดที่ก้าวหน้าหรือว่ามันเสี่ยงเกินไป แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างและบอกเลยว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับวิธีการนี้ อย่างไรก็ตามในปัจจุบันการเข้าถึงเกม P.T กลับยากขึ้นมาก เพราะมันไม่ได้ปล่อยให้ดาวน์โหลดเล่นบนสโตร์ตามปกติอีกต่อไปแล้วตั้งแต่ที่ Hideo Kojima แยกทางกับค่ายคอนนามิวิธีเดียวที่จะเล่นได้คือการมีเครื่อง PlayStation 4 ที่ติดตั้งเดโมนี้ไว้อยู่ก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับผู้ที่สนใจอยากลองใช้ในทางการศึกษา เพราะเกมนี้ได้แสดงให้เห็นว่า การถูกผีไล่ล่าในโลกเสมือนจริงสามารถเปลี่ยนเป็นบทเรียนภาษาที่น่าจดจำได้ ที่มา Automaton https://automaton-media.com/en/new/japanese-secondary-school-students-learn-english-by-playing-hideo-kojimas-p-t-demo/question?click=e21D enqmjjbgnrs2yxmv4dg4dwtjxaejt2gdc 8 FXA 59 QFW 4 5 NWC 1 AGU 6 EOKOKRQTNLDKC of TX 6 PG 50 EM_S2 PAGVG 56 KFPA 4 XYG 7 W.